ด่านนครที่ไม่เคยหลับไหล ด่านกว้างอยู่ วันนี้เราพาผู้หยั่งรู้นะครับ หรือเป็นตัวนกฮูกเข้ามาเล่นใน Identity V วันนี้นะครับ เพื่อนโดนตีละ คืนนี้ใกล้เสร็จละ เดี๋ยวรอเพื่อนน็อกแล้วค่อยไปช่วย ระหว่างรอก็ปั่นไฟไปก่อน เอ้า เพื่อนวิ่งมาทางนี้ ฮันเตอร์ก็น่าจะเล็งเพื่อนแล้วครับ <laughs> ฮันไม่รู้ ฮันไม่รู้ คิดว่าเพื่อนขึ้นไปข้างบน ส่วนเราเองก็ปั่นไฟไปก่อน เรียบร้อยครับ นักบวชหญิงร่วงแล้ว เอาแล้วเพื่อนไปโดนตียังไงล่ะนั่นน่ะ จิตรกรล้มเลย ไม่ได้อัพบุคลิกมานะ เพราะว่านี้ไม่ใช่ประเภทช่วยเหลือ เหลืออีกสองเครื่องครับ ปั่นข้างบน เพื่อน ให้ยูให้ไหม ให้ยูให้ไหม เพื่อนน่าจะไม่อยากฮิวแล้วครับ น่าจะรีบรีบปั่นรีบรีบจบ เอาเฮ้ย อันแน่แน่ ฮิวกันก่อน ฮิวกันก่อน จะวิ่งไปไหนไกลอ่ะ ฮิวเพื่อนก่อน เฮ้ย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  หิวให้หน่อยเพื่อน หิวให้เราก่อน หัวใจแรงขนาดนี้ นั่นเนี่ยมาแล้ว มาแล้ว โอเคเพื่อนไปช่วยละ เราต้องไปปั่นไฟเครื่องข้างบน ส่องประตูมา เอ้า อ๋อ วิ่งหนีอยู่ วิ่งหนีกันไปนะเพื่อน เดี๋ยวเราปั่นไฟให้ แล้ววิ่งหนีขึ้นมาทางนี้ทำไมอ่ะ ผู้ล่าไม่อยู่ มีเราเจ็บอยู่อ่ะ ดีเลย อย่างน้อยถ้าหายเจ็บมันก็พอได้ เฮ้ย อย่าพึ่ง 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 เฮ้ย อย่าพึ่ง มันตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องรีบไปหาเครื่องปั่นไฟ ลงเก้าอี้ โอ้โห ห้องใต้ดินซะด้วย ตายเหมือนกัน โอ้ ตายหมดเลย ดีนะมีหลุมอยู่งี้ เราไม่อยู่ละ ไปละ โอ้ มาเจอด่านโบสถ์ เกิดใกล้เครื่องซะด้วย มาปั่นเลยครับ โอ้โห นักโทษน็อก น็อกเลย รับประตูกัน ลงเก้าอี้แล้วครับนักโทษ อุ้ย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 เอาไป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  ลงไม้กัน โอ้น็อกอีกแล้วครับ ครั้งนี้ช่วยไม่ได้ละ ต้องปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จ ตอนนี้ยังไม่ปั่นสักเครื่องเลย โอกาสรอดก็จะยากแล้วครับ โหน็อกสองละ ผมจะไม่ใช้นกฮูก ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันสิ้นเปลือง จริงๆมันก็เพิ่มได้ครับ แต่ว่า เวลาเพิ่มแต่ละครั้งเนี่ย ก็ต้องไป มอง hunter ครับ มันก็จะยากนิดนึง อีกอย่างเพิ่มช้าด้วย รีบปั่นไฟ เอ้า ไม่มาช่วยปั่นไฟกันหน่อยเหรอ ปั่นคนเดียวก็ได้ เฮ้ย หัวใจ โอ้โห อยู่ใกล้ๆนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมมาโผล่เนี่ย เฮ้ย จะไปทางไหน ไปทางไหน เอาตามผม ใส่นกฮูก อือหือ ใส่ถูกจังหวะมากครับ เดี๋ยวหนีก่อน ไปไล่เพื่อนแล้วครับ ผมกะว่าจะวนกลับไป ปั่นเครื่องปั่นไฟเครื่องเดิมนะครับ เพราะว่าปั่นค้างไว้ แต่ว่าก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ไปปั่นก่อน ไหนบอกเพื่อน ตั้งใจถอดรหัส เฮ้ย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  แล้วทำไมมาโผล่กันแล้ววะ อ้าว เฮ้ย ไม่โดนด้วย หนีก่อน อ้าว ทางนู้นละ ไม่เห็นเราใช่ไหม หวังว่าจะไม่เห็นนะ แต่ทำไมหัวใจยังเต้นอยู่ รู้หรือเปล่า น่าจะรู้แล้วล่ะครับ เปิดกระจกไปหาใคร เดี๋ยวมาปั่นเครื่องนี้ก่อนก็ได้ โอ้ยังไม่ได้ปั่นเลยสักเปอร์เซ็นต์เดียว ไป แค่แตะก็พอ โอ้เครื่องนี้ก็ยังไม่ได้ปั่น คงต้องเป็นเครื่องนู้นแล้วล่ะครับ เพื่อนอย่าล้มนะ จุกไว้ จุกไว้ จุกไว้ก่อน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไม่ล้มใช่ไหม งั้นจุดเครื่องนะ ไปไปไปประตูเปิด เอ้า แล้วมันล้มอะไรตอนนี้ โธ่
แต่งงานใหม่เป็นเรื่องดีนะคะ
ตบก่อนเผื่อฮันวาร์ปมา โอเค ประตูเปิดครับ อุ้ย วาร์ปมาจริงๆด้วย เอาแม่หมอ เอาแม่หมอไม่วิ่งอ่ะ เอาแม่หมอหลุดเลยแล้วครับ จบเลยครับแม่หมอ น่าจะช่วยไม่ได้แล้วล่ะครับ คงต้องไปแล้วล่ะครับ โทษทีนะเพื่อน